กำลังเตรียมอยู่ค่ะ
SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ พากันเอาหน่อไม้จากภูแล้วมานึ่งแล้วตุ้นกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้แต่มื้อนี้พี่ปุ๊กเลาสิแกงหน่อไม้ นี่ค่ะหน่อไม้ถุง ที่เรา
เอาหนึ่งทั้งกากมันนะ
ถนอมอาหารเฮานึ่งเนาะนึ่งทั้งเปลือกมันแบบนี้แหละค่ะพี่ปุ๊กเลาก็สิเอามาแกงสู่กิน
ค่ะ
สุกแล้วหน่อไม้อันนี้เรา
อันนี้เตรียมเครื่องมาข้าวเบื่อไว้
มา เตรียม เดี๋ยวไปเตรียมผักก่อนเนาะค่ะเนาะไปเตรียมผักก่อน
จ้า
เดี๋ยวพี่ปุ๊กเลาสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ถุงหนึ่งนี่สู่กิน กินอาหารเที่ยงค่ะแซ่บๆเมนูหน่อไม้ค่ะ ตำส้มมาฮอดบ้านแล้วก็สิตำส้มกิน
เออตำส้มค่ะตำส้มตำ นี่กินกัน อัน
ย้อนซับ
บอกให้เขาใส่ตรงอีกอยู่แล้วบ้างนะมันอ่อนหลาย
พี่ปุ๊กหาเก็บยอดผักค่ะยอดบักอึข้างบ้าน
ค่ะ
ไปแกงใส่
ผักสวนครัวเฮานี่ล่ะค่ะ แต่ก็ได้ดอกมันแน่ได้ยอดมันแน่ ได้ผักนิดหน่อย
นี่แหละค่ะปลูกผักไว้ข้างบ้าน เก็บกินยามใดก็ได้ <laughs> ยอดบักอึ
ซุมยอดตั้งนี่บ่ได้กินง่ายดอก
<laughs> แบบอ้าวแบบนั้นติ
บ่เป็นง่าย
อ๋อ ค่ะแกงหน่อไม้เมนูอาหารเที่ยง
ตั้งปอกอยู่ค่ะตอนนี้ กันหน่อไม้ที่เฮาอั่นลวกใส่ถุงไว้ทั้งเปลือกนั่นล่ะค่ะแกงได้ แซ่บพร้อม
หน่องาม พี่ปุ๊กได้เห็นต้มมันอีกบ่
ต้มนิดนึงเพราะว่ามันยังบ่จืดดี เฮานึ่ง
อ๋อต้องเอาถ้าปอกแล้วไปต้มก่อน
แม่นบ่ทุบ
ทุบทุบทุบก่อนจะไปต้มเออ
ทุบแล้วก็ไปต้มรินน้ำออกหน่อยนึง เพราะว่ามันสิขมหลาย ตะแกรงใส่ซอส
มันบ่
อยู่บ่ละงาม
บ่
งาม
ต้มหน่อไม้ให้จืดค่ะ
น้อยๆเรางามแล้วลูก แต่จริงๆเราอยากได้บนได้เราห่างจันโหเสียซ่า มันดัดยากเนาะ
เพราะว่าเราใส่เนื้อหมูนิดหน่อย
ตำเครื่อง
แม่น
ให้ตะไคร้ไปดับคาวหมู
แม่นคั่วหมูก่อน
อ๋อ นี่ค่ะแกงหน่อไม้สูตรของพี่ปุ๊ก
พริกมาใส่ก่อน
พี่ปุ๊กใส่อันนี้น้ำยานางค่ะแล้วเรียบร้อยแล้วยองตำใส่ข้าวเบียร์ค่ะน้ำขุ่นดีๆเนื้อหมูสิแกงใส่เนื้อหมูค่ะตอนนี้ตำกระเทียมเพื่อจะดับกลิ่นคาวหมู พี่ปุ๊กปรุงอยู่ มีคนคอมเมนต์หลาย พี่ปุ๊ก เตรียมเครื่องค่ะ
ใส่หอมแดงนิดหน่อย โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะเตรียมปรุงแล้วค่ะที่นี่เตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อย
หน่อไม้ที่เราต้มไว้เราก็ยกลงมา เทออกให้มันสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็สิหั่นหมูแล้วก็คั่วใส่เครื่อง มันเป็นกระดูกหมูแต่ว่าเขาหั่นให้แล้วเราสิยำได้อยู่ แล้วก็คั่ว คั่วให้มันหอมนิดนึง
คั่วหมูใส่
น้ำปลาร้าหยอดนิดนึงก็ได้
ตะไคร้กับพริก ของแซ่บๆพี่ปุ๊กค่ะหยอดน้ำปลาร้าหยอดน้ำปลาแดก
นิดนึง
หยอดน้ำปลาแดกค่ะ
จะได้หอมเข้าเนื้อ
อันพวกเอื้อยพากันนึ่งหน่อไม้ ว่าจั่งไหน โอ้ โอ้เยอะอ้อนเออเยอะอ้อนเยอะอ้อน พวกเธออยู่ไสตอนเนี้ย อ๋อ เออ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 อ๋อเดี๋ยวเอ้ยโทรหาเดี๋ยวเบิ่งไฟแป๊บนึง จ้าจ้าจ้า
เราก็เอาหน่อไม้ รอมันเดือด เป็นเอียงก่ออาหารที่เขา
จ้าคั่วเนื้อหมูหอมแล้วเนาะค่ะเราก็ใส่น้ำยานางใส่หน่อไม้ลงไปตามที่พี่ปุ๊กเนาะค่ะเฮ็ดสู่กินเที่ยงนี่รอให้มันเดือดแล้วก็ใส่ผักเนาะแม่นบ่พี่ปุ๊ก
จ้า
แล้วก็ปรุง
ปรุงรส
จ้านี่เป็นยอดบักอืออ่อนอยู่ข้างบ้าน รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ
น้ำปลาร้าให้จะถึงใส่หลายน้ำปลาร้าเพราะว่าเราใส่ตอนคั่วหมูแล้ว ปลาร้า น้ำปลาเหยาะนิดหน่อย น้ำปลาใส่หลายมันจะออกกินน้ำปลา เกลือเราก็ใส่ตอนคั่วหมูแล้วตอนตำพริก ก็ต้องใส่อีก ค่ะ เราก็ชิมรสได้เลย
รสแซ่บๆค่ะ กลิ่นหอม
สุดยอด
แม่นว่าสุดยอดพี่ปุ๊กว่าสุดยอด
แล้วเราก็ใส่ผักลงไป เพราะว่าผักนี้เราสิใส่บ่โดนก็ยกลง
ยอดผักแกงยอดบักอึค่ะแซ่บๆ ว้ายสีสันไหมค่ะ
แซ่บแซ่บ
ใส่หมูพร้อม
น่ากินมากเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยผักอีตู
สุดท้ายเดี๋ยวสิตบด้วยยอดผักอีตู่ค่ะแซ่บๆหอมๆข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้ถุง
แซ่บ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บค่ะมื้อนี้
จ้าสาวอีสานชิมรสชาติแล้วเด้อค่ะแซ่บมากๆเลย
หลังจาก ชิมรสชาติแล้วเราก็ใส่ผักอีตูลงไปเพราะว่าผักมันสุกแล้วใส่ผักอีตูลงไปเราก็ ยกลงเลยเสิร์ฟได้เลยค่ะ
กลิ่นหอมผักอีตู่ สุดยอดสุดยอด เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะกินข้าวเที่ยงนำกัน
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะแกงหน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้ถุงหน่อไม้พูที่ไปเก็บมาแล้วหนึ่งทั้งเปลือกใส่ถุงแล้วก็มาปรุงอาหารนี่แหละค่ะวิธีการถนอมอาหารไว้กิน สูตรของพี่ปุ๊กนะคะแกงหน่อไม้ถุงแซ่บๆของสาวอีสาน มื้อนี้โดยพี่ปุ๊กค่ะเฮ็ดอาหารกลางวันสู่กิน
เนาะหกมาของใส่น้ำตาลกับเกลือ เลยอร่อย
อย่าลืมชิมนะ
ชิมให้นะ
หน่อไม้ถุง ใส่เกลือใส่น้ำตาลนั่นปะ
แมนค่ะ
จืด
เอาชิมให้นะ
เดี๋ยวชิมหน่อไม้ถุง
เอาไปเขายุ่งเทพเพราะว่าเห็ดแบบนี้ได้ไปหลายๆฉันว่า
แซ่บแซ่บ
เพราะว่าแซ่บถึงปากเขาฉัน
ใส่ผงชูรสลงไป ตามห้อง
แบบใส่น้ำตาลนิดหน่อยก็แซ่บแล้ว โอเคแล้ว เนาะน้องหญิง
ของฉันมันปอกเปลือกมันได้บ่เปลือกน้ำตาลนะของยายมันอมเปลือกมันดูด เปลือกมันดูดน้ำตาล มันไม่บอกพอ ของเจ้าต้องใส่ถุงละครึ่งลูก
น้ำตาลนะ
เดี๋ยวเอานวลทิม
หลายให้แบบนี้หลายหลาย
เตี้ยไปเอามาให้หมูกินอีกถุง บ่มันซิมดิ กินดิสิ หมูเฮ็ดกิน
น้ำมันนี่บูดกินล้นแล้วนะ
มาใช่
เอาละ กินอยู่แล้วไปย่างน้องเนาะ
อ่างจะน้อยค่ะ
มัน
แซ่บของเขาอีหลีนะแซ่บของเขาอีหลีนะ
อยากรู้ว่าสูตรหลาเป็นแบบนี้
แซ่บแซ่บเพิ่นต้มใส่
ลวก
เกลือใส่น้ำตาลเพิ่นก็ลวกลวกก่อนบ่ยายปุ๊กลวกก่อนบ่
แม่นแม่น
ลวกเดี๋ยวมื้อนั้น
ลวก15นาที
แม่น
ต่อไปเดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดคือเรา
สีมันสิสวยกว่ากันลวกแล้วเฮามาเฮ็ดใส่ถุงน่ะมันสิบ่ดำ
สีเหลืองแม่นแม่นเออมันสิบ่ดำแม่น
สีงาม
เออเป็นไดคุณปู่แซ่บบ่กินแล้ว
แซ่บ
เยี่ยม
แซ่บเยี่ยม
เออ
เอาสูตรนี้หาเบิ่งมาเลยนะ
แซ่บ
งวดลุ้นงวดลุ้นงวดลุ้น
แซ่บแซ่บ อืม
เดี๋ยวในถุงในแก้วมีไหม
หยัง
มันอากาศที่เขามันสิเน่า
อืม
แกะแล้วกินเลยเห็นว่าอย่างของแกไผเด้คือบ่ทดสอบของแกไผเบิ่ง
แกะแล้วกินเลย
บ่บ่มันจะถอมกูเปียง
อ่า สั่งว่าแท้
หากับแม่นวะ ท่านได้ต้มอีกวะล่ะ
ไป
อืม
หลาเลยกินแต่น้ำไม่หลาแซ่บ
หน่อไม้แซ่บฤดูกาลหน่อไม้ภู
ทำไมนั่นเพิ่นบอกไม่ให้เขากินไว้ล่ะพี่นาง
ก่อนมันหน่อยแล้วก็ต้มได้
อืม
ถึงเราไม่มันจืดเลย
แค่หน่อยเดียวนึงนี่น่ะ
น้ำตาลเท่าไหร่เราน้ำแม่จักเท่าไหร่
โอ
รู้กะเอา
้
น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
ประมาณหน่อย
หน่อไม้
สองช้อนวะ
ครึ่งไปโล
ประมาณครึ่งโล
หน่อไม้ครึ่งโล
ประมาณ 6-7 ขีด
อืม
มันก็บ่แม่นหวานถึงเป็นรสน้ำตาลเนี่ย
ได้ มันกลมกลม
อืม
หวานพอดีพอดี ใส่อันประมาณเครื่องซ้อนเสียปลายซ้อนจังซี่นะปลายซ้อนเฮาตักแจะจังซี่เนาะมันสิประมาณเครื่องปลายซ้อนจำเนี่ยเฮาใส่
อืม
อืม
ก็ใส่
กูไม่
อืม
เกลือหน่อยนึง
ใส่ปานนั้นแล้วกูใส่น้อยเดียวนึงเนาะ
โอ้มันนึงเนี่ย
อืม
หน่อยโพด
อันต้นไม้น้ำตาลน้ำตาลยายหอยลำเล็กน้ำตาลสันเทศเป็นนั่นเราจะมาตักเด้อ
หวาน
จากรสยังไม่ยังเราจะบ่รู้รสเลยจะบ่กิน
หวานเลย
กะซะเลยเตี่ย
อืม
มันไม่ใช่กระดูกข่อยมั้งเนี่ย
ปูปูปูเสร็จแล้วฮะ
ไม่ยัง
โอ้ยเย็นแบบนั้น
ลงทานเนี่ย <laughs> ทำมาไหนจะลงทานนะ
จากพ่อเราไปตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เนี่ยมาไอ้เนี่ยเดี๋ยว
ยายก็มีแต่ของแนวเดียวเนาะนะ
อืมแต่น้ำ
น้ำขนมเส้นสมกอ
อืม
ทำไมนัวดีดีเนาะ
จ้ะจ้ะ
อืม สดน้ำเนาะ
ลูกชิ้นนั่นเด้มาลูกชิ้นมากินมายายป้อ
อืม
แกงหน่อไม้รสด่วน
พูดจัง
เอาตัวมันก็บ่มากินข้าวกู
กินแล้วไปแล้วมาฮอดกินทอดหมูกับตำส้มเต้ามื้อเช้าเนี่ย
อืมแต่แล้วมันยัง
ไปรอดพออยู่ของวันไหนไงอะ